สวัสดีครับ
พ่อนี่เป็น พ่อของอาจารย์นี่
แม่น
มีลูกสามคนลูกไส้หมด
มีลูกสามคน
ไส้หมด
ไส้ใหญ่คือจอนนี่
ครับ
สามไส้
พ่อไปพ่อแม่ได้ไหมผม ขอสอนนะเปีย้งจังหน่อย
โอ ตอน นั้น <laughs> ได้มารับราชการอยู่พิบูลมังสาหาร นะ ตั้งแต่ปี21กลับมาพ่อเพื่อนนี่ละพ่อเมียคนนี้ละเมียคนแรกคนเดียว
ผู้แรก ผู้แรกนะพ่อ
เออ
ผู้แรกนะพ่อ
คนแรกคนเดียวอีกต่างหาก
ย้ำมั้งนี่
ย่ำเลย
ย้ำอีกผู้แรกโอเค
จังว่าได้ลูกสามคน
เห็นขึ้นมาจักหน่อย
หัวปีท้ายปีเด้สมัยได้จีบพ่อว่ามันคักเติบอยู่เด้
เอ้ย
แต่ก่อนนี่เขาจีให้ตำรวจนี่ เคยไปเป็น หัวหน้าชุดคุ้มครองหมู่บ้านอยู่พูนข้ามแม่น้ำข้ามน้ำเขื่อนไปพุ่น
ครับ ครับพ่อ
10 มื้อ15 มื้อจึงได้กลับมาบ้านเทื่อนึง กลับมาแต่ละเที่ยวก็ว่าแม่นฝายขาด
อืม
ก็เลยได้แต่ผู้ชาย บ่พออิหยังนำเขาจักเทื่อดอก มาพ้อผู้เดียว
ผู้เดียว
ลักแรก
หลักแรกแล้วก็
ลักแรกน้ำแรกอีก
บ่ได้มี
ตั้งแต่พ่อมาเป็นตำรวจพ่อคือสิไปหาแล่นหนี
บ่ได้มีกิ๊กมีกึกเลยบ่พ่อ บ่มีเลย
บ่มีเจกบ่มีบ่เคยมีจิกบ่ฮู้หยัง
เขาได้ ย่านแต่ได้เมียย่านแต่เขาไปมัก
ออกจากวัดมาใหม่ๆ
บ่มีผู้ใดอันนี้นำเราย่านเขาเราบ่กล้า
ออกจากวัด มาเป็นตำรวจ
ครับผม
แต่เดี๋ยวนี้นะเราเก่งได้
มาเจอผู้นี้ก็นำแรกเลย
ไหวมาเสียบริสุทธิ์อยู่จังสะพือนี่
เปียะ เปียะ
แม่น้ำมูลเลย
ต่างคนต่างบ่ได้เสียความบริสุทธิ์มาได้ไว้กันเว้าความซื่อเลย
นั่นเห็นป่ะ
นั่นนะ ของแม่เนี่ย
สมัยตะกี้
รับได้พ่อแล้วก็คือกันแต่คันคือเดียวนี่เห็นบอกโอ้ยเราจริงเราได้ครบเลยนะ
สมัยแตะก่อนนี่มันบ่มีสิ่งอำนวยความสะดวกบ่มีหยังเนาะ
ครับ
เดี๋ยว
บ่มีรถมอเตอร์ไซค์บ่มีรถหยังไปมาหาสู่กันดอกมีแต่ย่างเอา
แม่ก็บ่มีผู้บ่าวจักเทื่อเพราะว่าเจ้าของเป็นเด็กน้อย
ครับพ่อ ไก่กันก็บ่ได้เลย
แม
นะเลยบ่ฮู้
แต่ก่อ่นนี่
น
จัก
ไก่กันปุ๊บ
แต่โอ้ยสิไปไสมาไส แม่ต้องพาไปกันทางผู้หญิงก็ได้
ครับ ครับพ่อ
ทางผู้ชายก็ด้วยนั่น
พ่อไปนั่งทาแม่บุญเดือนสี่วัดกลางพี่บุญนี่บ่ได้มาง่ายแล้วต้องเฮ็ดเวียกบ้านมาเขามาน้ำแล้ว
แม่แม่ครับแม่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  แม่แม่ยับมาเชิญมองนี่นะมันเรื่องไก่ต่อนะโอ้
โอ้ยพ่อ
นั่น เจ้าจะบอกแทรกเขาเจ้ากำลังถ่ายทอดใหญ่
ฮักกันนี่ได้พากันไปเที่ยวปีใหม่
ก็
ได้บ่ยากบ่ยากผมจะไปเลี้ยวท่ามไปเลย
กำลังถ่าย
เออตกลงน่ะคือพ่อนี่บ่ได้มีผู้หญิงจักเทื่อเลย
บ่
มาหอก็นำเลย
โอ้ยมานี่ก็
นำเลยพ่อ
มาพอยิงคนแรกเนาะ
นำซะ
หวาย
<laughs> บ่เลี้ยง
เฮ้ย
เหลือตี <laughs> โอ้พ่อนี่ก็ไว้ไฟเกิดเนาะ
ก็จังว่าโอ
เออ้
ยก็จังได้ก็จัง หนีจากกันบ่ได้ลูกสามคนนี่ปั้นมาด้วยตนเองคักๆเด้ เจ็บก็มือมานำมอเตอร์เลยเที่ยวนี่ ว่าแม่นฝายขาด
ไปน้ำล้นนู่นวะ
น้ำเชื่อมันเลยแห้งนะ น้ำเชื่อแห้ง น้ำเชื่อแห้งโตเชื่อมันแลนปุ๊บ เลย ได้ก็เลยได้แต่ผู้ชาย
ครับผม
นี่สามชาย
เออ
โอ้ยสาธิตคือสูบไปสั่นวะ
ดีได้ลูกแม่
ไอ้สาธิต
อะไร
ยังไงคือหัวสูบเพื่อนวะ
ดี
แม่แม่
แม่ย่องได้เลย
มันเรียกว่าอีบ่ มีเมียแล้ว
ผู้เดียว
แต่จอนนี่ มันเชี่ยวหลายคือได้บูมันเลยได้ลูกสาวก่อนมันอาจจะน้ำเชื้ออ่อนนะ
ครับ
แต่หลังๆมามันก็มาบ่เที่ยวบ่หยังก็เลยได้ลูกชายอีก
แต่ว่า ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะพ่อ
ก็ถือว่า
ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จ
แม่ว่าสำเร็จค่ะ สำเร็จโดยแบบสองพ่อแม่
สำเร็จทั้งชีวิตครอบครัวสำเร็จทั้ง ชีวิตของ พ่อแม่ลูกละวันต่อไป
ครับผม มันยิ่งใหญ่นะพ่อเนาะ
ก็ถือว่า
แสดงว่าพ่อกับแม่นี่ก็ ปลูกฝังเลี้ยงเพิ่น
ปลูกฝัง
ไม่ได้
ให้ความคิดให้หยัง
ดีสุด
แม่เลี้ยงลูก
หยังก็แนะนำนะ
คนนี้จะขาดนะดูแลให้กำลังใจลูกก็อดเอามือที่จะกินจะซ้อนอยู่สิ แล้วก็ให้ดูแลให้ซอยเหลือ
แสดงว่าผู้นี้เนี่ยคือว่าคนแรกเนี่ยคือ
มันเลยติด
แทบสิปล่อยนะพ่อนะปล่อยให้ใส่ชีวิตได้หลายกระมู แม่นบ่
ลูกแต่ละคนนี่คือให้สู่ชีวิตมาตั้งแต่น้อยเลย
ครับ
สู่ชีวิตเพราะว่า
ไปอยู่เทพแม่บ่มีกินได้ไงขาด
พ่อแม่นี่ ทุกข์เนาะสมัยตะกี้คือว่าทุกข์นะ
ครับ
มากอะเงินเดือน750นะเงินเดือน750นี่ลูกมา หัวปีท้ายปีนี่ บางมื้อนี่หาข้าวสิกินก็บ่มี
โรงเรียนกรุงเทพไปอยู่วัดความ
คือเริ่มต้นเนี่ยคือพ่อเนี่ยพ่อคนอุบลเฮาโดยตรงบ่
พ่อเป็นคนภาคกลาง
แต่ว่า
คนกทมแม่บ่คนภาคกลางคนกทมกลางทุ่งมหาสารคาม
พ่อเป็นคน สารคาม
แม่น
แต่ว่ามีโอกาส มา บรรจุอยู่ที่บนเฮา
พอจะได้เป็นตำรวจก็มา แต่ก่อนมันบ่ได้เลือกเนาะบ่ได้เลือกคือทุกมื้อนี้
ครับผม
ทาง กรมตำรวจเขาบรรจุมาเลย
ครับ
ทุกมื้อนี้ใครอยากไปอยู่ไสก็เลือกเอา ผู้ใดสอบได้ที่ดีก็เลือก โรงพยาบาลเจ้าของได้
ครับผม
สมัยตะกี้นี่ เขาส่งไปตามคำสั่งของกรมตำรวจเลย
ครับผม
ลงอำเภอใดก็
มีโอกาสจากสารคามมาอยู่พิบูลเฮา ได้มาเจอแม่
มาเจอ
พอเจอแล้วเฮาก็ได้ปกปัก
ก็เลยนำมาซะนี่ล่ะ
น้ำไม่เรียกว่า
เป็นตำรวจอยู่2 ปีแม่บ่รู้จักกันเลย
ผิดได้ผิดนะ
อ่า
5 นาทีกว่า6 นาทีแล้ว
โอเคครับแสดงว่า
ได้ย้อน
พ่อนี่
เราได้
ตัวคนสารคามโดยตรง
แม่น
มาอยู่พิบูลเฮานี่แหละก็เลยมา
มาได้เมีย
ปักฐานมานี้
มา
มาได้เมียปักฐานอยู่นี่เลย
ฝังหลักฝังฐาน ปลูกฝัง ชีวิตปลูกฝังอิหยังฝากไว้กับเพิ่นแล้วว่าซั่นเถาะไป
ครับ
ก็จั่งว่าเพิ่นเลยดูแลพ่อดี จั่งว่า
ตกลงแล้วคือพ่อมีครอบครัวนี่คือเพียบพร้อมหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแต่สิจ๊วดกินเหล้า
จ๊วด
จ๊วด
ทุกมื้อ ทุกมื้อนี่วางใจแบบสบายสบาย ปล่อยวางแล้วว่าซั่นเถาะ มีหยังก็ลูก
คือสิไปแบบมีเล็กน้อยบ่พ่อ เฮาอายุส่ำนี้แล้ว
บ่ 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 บ่
บ่มี
พอไปบ่ได้แล้วครับ มันหมดวัยแล้ว
มีเด็กน้อยมาหา
มีเด็กน้อยมาหาก็สิเอาให้มันพวกมันนี่ล่ะ
แต่เฮาหยุดแล้วนะพ่อเนาะ คือสิบ่เล่นนะ
หยุดแล้ว หยุดแล้ว
พ่ออยู่กับแม่คนนี้แล้ว
แม่น แม่น
โอเคครับ ขอบคุณสำหรับพ่อแห่งปีครับผม ขอบคุณครับพ่อ
ครับ